สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United นะครับก็มากันช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับผมยกให้เรื่องราวของการกลับมาการเจรจาอีกครั้งนะครับ ระหว่างเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับกับมิโน ไลโอล่านะครับ การเจรจาครั้งล่าสุดนะครับได้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ก็ยังไม่ได้รายละเอียดนะครับว่า คือเอาง่ายๆทั้งสองฝ่ายเนี่ยพยายามที่จะประนีประนอมนะครับในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับพอล พ็อกบานะครับก็อาจจะมีเคยขัดแย้งกันนะตอนนี้คุยกันแล้วนะครับระหว่างเอ็ดวูดเวิร์ดกับมิโน ไลโอล่านะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่เป็นประเด็นใหญ่ในวันนี้จริงๆเนี่ยช่วงเช้าพอจะทราบมาเบื้องต้นแล้วนะครับก็คือเรื่องราวของคูลิบารีนะครับเมื่อช่วงเช้าเนี่ยคูลิบารีให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับข่าวล่าสุดในช่วงเย็นนี้ออกมาอีกนะครับว่าค่าตัวล่าสุดที่เหมือนจะตกลงกันได้อยู่ที่ประมาณ 80 ล้านปอนด์นะครับแล้วก็เรื่องราวการเสริมทัพในตำแหน่งอื่นๆนะครับการขายเจสซี่ลินการ์ดนั้นยังคงดำเนินต่อไปนะครับเรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United กันช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นจากประเด็นที่ผมเกริ่นนำไปนะครับเรื่องราวของพอล พ็อกบานะครับการเจรจาที่หยุดชะงักไปในตอนนี้นะครับได้กลับมาสานต่อใหม่แล้วนะครับตัวแทนของเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับรวมก็เอาง่ายๆคำสั่งตรง มาคุยกับมิโน ไลโอล่าแล้วนะครับผลปรากฏว่า หลังจากที่ขาดการติดต่อมานานนะครับตอนนี้เขากำลังพยายามที่จะสานสัมพันธ์ที่ดีนะครับจุดมุ่งหมายสำคัญนะครับก็คือการที่จะให้พอล พ็อกบาเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่กับ Manchester United นะครับแล้วก็ต้องคุยเรื่องของการย้ายทีมด้วยนะครับเพราะว่าพอล พ็อกบาเองต้องการย้ายไปอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยผลการเจรจาก็ดีนะครับแต่ว่ารายละเอียดเชิงลึกผมเชื่อว่าอีกไม่นานจะได้รับการเปิดเผยนะครับว่า มิโน ไลโอล่าคุยอะไรกับเอ็ดวูดเวิร์กนะครับก็อันนี้คือเป็นประเด็นล่าสุดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพรีเมียร์ลีกนะครับก็วันนี้นะครับเป็นบทสัมภาษณ์ของเอ็ดวูดเวิร์กนะครับวันนี้นะครับเอ็ดวูดเวิร์กนะครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าเขายินดีนะครับที่จะสนับสนุนให้พรีเมียร์ลีกเตะ อีกครั้งในวันที่ 30 เมษายนนะครับแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่าการระบาดของไวรัสโควิดนะครับโควิด -19 ต้องหยุดชะงักก่อนนะครับแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเอ็ดวูดเวิร์กนะครับให้สำคัญตรงที่ว่าเขาอยากให้สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้เป็นครั้งแรกด้วยนะครับก็ รองประธานกรรมการบริหารนะครับเอ็ดวูดเวิร์ดนี่ก็ได้บอกอีกนะครับว่ามาเขาเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยคือเหมาะสมแล้วนะครับที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับแต้มในตอนนี้ห่างจากแมนยูกี่แต้มคำตอบคือ37แต้มนะครับก็ตอนนี้เองเนี่ยลิเวอร์พูลห่างจากแมนซิตี้25ห่างจากแมนยูประมาณ37นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยแมนยูไม่ได้โฟกัสที่อะไรละโฟกัสที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับซึ่งเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับก็มาสนับสนุนนะครับว่าพรีเมียร์ลีกต้องเตะต่อจากนี้จนครบนะครับมันจะเป็นประโยชน์ของ Manchester United ถึงแม้ว่าจะห่างจากลิเวอร์พูล37คะแนนมันก็ไม่เกี่ยวกันแต่เขาก็ยินดีที่ลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับคู่แข่งสำคัญของ Manchester United ในการรักษาอันดับ5นะครับก็จะมีวูฟแฮมตันนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดสเปอร์แล้วก็อาร์เซนอลนะครับที่กำลังกลับมาฮอตเหมือนเดิมนะครับก็ตามนี้นะครับสู้ๆนะครับสำหรับ Manchester United นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเวลูนี่นะครับวันนี้เวลูนี่เองเนี่ยก็เรื่องราวของไวรัสโคโรนานี่ก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเวลูนี่เนี่ยก็ออกมาสัมภาษณ์นะครับว่า ถึงแม้ว่านะครับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้จะเลื่อนออกไปนะครับแต่ลูนี่ก็ยังสนับสนุนในทฤษฎีที่ว่าพรีเมียร์ลีกก็ต้องแข่งครบเหมือนเดิมนะครับในฐานะที่เป็นแฟนบอลเอเวอร์ตันนะครับก็มีแฟนบอลเอเวอร์ตันบางคนเนี่ยโทรมาหาลูนี่เหมือนกันว่าอยากจะให้โมฆะไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งลูนี่เองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับแฟนบอลเอเวอร์ตันบางส่วนนะครับ ลูนี่เนี่ยให้ทัศนะว่านะครับ ถ้าผมเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยเขาเองเนี่ยก็จะให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเหมือนกันเพราะว่า คือมันเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมลูนี่ให้ทัศนะประมาณนี้นะครับก็คุณลองนึกถึงภาพในการเฝ้ารอ30ปีนะครับ มันถูกต้องแล้วแหละที่ทีมที่ทำผลงานที่ดีที่สุดอย่างลิเวอร์พูลเนี่ยสมควรที่จะคว้าแชมป์นะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเวย์น รูนี่ที่พูดถึงพรีเมียร์ลีกนะครับพูดถึงลิเวอร์พูลนะครับก็ตามนี้นะครับมันก็เชิงประจักษ์เนาะนะครับก็ตามนั้นนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับ Manchester United แมนเชสเตอร์ซิตี้เรอัลมาดริดนะครับก็สนใจนักเตะคนนี้นะครับในวันนี้เนี่ยประเด็นข่าวมันเพิ่มมาจากคูลิบารีแล้วนะครับ มิลานชิกิเนียนะครับมิลานชิกิเนียนะครับได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดแล้วครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ค่อนข้างมากนะครับมีรายงานล่าสุดนะครับว่าค่าตัวของมิลานชิกิเนียนะครับอยู่ที่ประมาณ 73.5 ล้านปอนด์แล้วนะครับนั่นก็หมายความว่าทีมไหนต้องการเซ็นสัญญากับมิลานชกิเนียนะครับต้องจ่ายเงินมาทั้งหมด 73.5 ล้านปอนด์นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เจอคู่แข่งสำคัญแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะเรอัลมาดริดนะครับบาร์เซโลนาก็สนใจมิลานชกิเนียด้วยเช่นกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคูลิบารีในช่วงเย็นนี้นะครับเป็นข่าวอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับว่า ดูเหมือนว่านะครับหลังจากที่คูลิบารีนะครับได้ออกมาประกาศนะครับแล้วก็แจ้งให้กับสโมสรนาโปลีทราบไปแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงจบฤดูกาลนี้นะครับตามรายงานนะครับว่าตอนนี้นะครับการเจรจาต่อรองเบื้องต้นนะครับคือเหมือนกับว่าเขารู้ค่าตัวในการที่จะย้ายทีมแล้วนะครับคูลิบารีนะครับสามารถย้ายทีมในช่วงของซัมเมอร์นี้ที่ราคาเริ่มต้น 80 ล้านปอนด์นะครับตามรายงานเชิงลึกยังบอกอีกนะครับว่าสโมสร Manchester United นะครับก็ได้ส่งตัวแทนในการเจรจาเบื้องต้นกับ คูลิบารีนะครับอันนี้แหล่งข่าวยังไม่ยืนยันนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันมีหลายสโมสรรอยื่นกันเต็มแน่นอนเพราะว่า คูลิบารีให้สัมภาษณ์เมื่อช่วงเช้าไปนะครับว่ายังไงก็ขอย้ายนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่ Manchester United เนี่ยต้องเสนอราคา 80 ล้านปอนด์นะถึงจะสมหวังในการเซ็นสัญญากับคูลิบารีนะครับแต่อย่าลืมว่ายักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปอย่างเรอัลมาดริดนะครับบาร์เซโลนาแล้วก็ทีมอื่นๆนะที่สามารถจ่ายเงินจำนวนนี้ได้เนี่ยก็รออยู่นะครับตามรายงานก็คือคูลิบารีวัย 28 ปีเนี่ยช่วงซัมเมอร์นะครับมีข้อเสนอมากสุดถึง 100 ล้านปอนด์แต่นาโปลีปฏิเสธไปนะครับก็ตามนี้นะครับคูลิบารีอยากย้ายซัมเมอร์นี้สนุกแน่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวการเสริมทัพตำแหน่งกองหลังของ Manchester United อีกตำแหน่งนะครับแต่เป็นเรื่องราวของซามูเอล อุมติตี้นะครับก็ล่าสุดนะครับสโมสรบาร์เซโลนานะครับได้ตั้งค่าตัวในการย้ายทีมของอุมติตี้อยู่ที่ประมาณ 46 ล้านปอนด์หรือประมาณ 50 ล้านยูโรนะครับก็ซัมเมอร์นี้นะครับก็จะขายทันทีนะครับอุมติตี้นะครับเป็นส่วนเกินของบาร์เซโลนามานานแล้วนะครับแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยในตอนนี้เนี่ยก็อยากย้ายทีมนะครับฉะนั้นการที่ Manchester United ยื่นเงิน 50 ล้านยูโรนั้นเนี่ยมีโอกาสสมหวังสำหรับดีลของซามูเอล อุมติตี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับความยอดเยี่ยมของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยยังคงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับตามรายงานนะครับว่าตัวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเองในตอนนี้เนี่ยก็ได้รับรางวัลนะครับผู้เล่นยอดเยี่ยมในช่วงของการย้ายมาอยู่ตั้งแต่แรกเลยนะครับมีนักเตะที่ทำอย่างนี้ได้แค่ 12 คนแค่นั้นเองนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นคนที่ 13 นะครับที่ ย้ายมาอยู่ใหม่แล้วก็ได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมในเดือนนั้นเลยนะครับก็มีหลายคนนะครับแต่ผมขออนุญาตไม่อ่านชื่อเนาะเอาเป็นว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเป็นคนที่ 12 แล้วกันนะครับก็ตามนี้นะครับชื่นชมบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอารอน บิสซาก้านะครับเทียบกับเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับคือตำแหน่งมันเหมือนจะทับกันเนาะเวลาถ้าสมมติว่าจับเทนต์กับบิสซาก้ามาเล่นตำแหน่งเดียวกันนะครับแต่ตามรายงานในวันนี้นะครับว่าความเห็นของริโอเฟอร์ดินานด์เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่าริโอได้ออกมาบอกนะครับว่า พรีเมียร์ลีกเนี่ยมีดาวรุ่งยอดเยี่ยมในตำแหน่งแบ็คขวาอยู่ 2 คนก็คือเทนต์กับอารอน บิสซาก้านะครับเทนต์เองเนี่ยมีการป้องกันที่ยอดเยี่ยมนะครับแต่ถ้าบิสซาก้าเนี่ย เล่นได้หลากหลายในตำแหน่งมากขึ้นนะครับอย่างเช่นการไปฝึกซ้อมในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีของ Manchester United ก็ได้นะครับตามรายงานเนี่ยเราทราบกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเนมันยามาติชและบิซาก้านะครับอาราวันบิซาก้าเนี่ยกำลังฝึกซ้อมพิเศษนะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับรวมถึงการเติมเกมรุกอะไรประมาณนี้นะครับเรียวเฟอร์ดินานด์นะครับได้ให้ทัศนะน่าสนใจตรงที่ว่าแล้วถ้าเราจับบิซาก้ามาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กบ้างล่ะเขาจะเล่นได้ไหมเนี่ยครับมันเป็นอะไรที่น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะครับเผลอๆเนี่ยเผลอจับคู่กับแม็กควายเนี่ยเด่นไปเลยก็ได้นะครับคือบิซาก้าเนี่ยมีทุกอย่างแล้วนะครับแต่ว่าต้องลองฝึกดูนะครับนักเตะคนนี้ยังอายุน้อยอยู่นะครับแล้วที่สำคัญก็คือบิซาก้าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์นะครับส่วนเทนเองเนี่ยก็เป็นแบ็คขวาที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้ในเวลานี้นะครับแล้วก็บิซาก้าก็ใกล้เคียงกับเทนด้วยเช่นกันนะครับก็ตามนี้นะครับถ้าบิซาก้าฝึกเป็นเซนเตอร์แบ็กได้เนี่ยผมเชื่อว่า น่าจะเป็นประโยชน์กับ Manchester United นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองตวนกรีซมันน์กันนะครับเมื่อช่วงเช้านะครับเราทราบกันไปแล้วนะครับว่าสโมสรบาร์เซโลนานะครับก็ตัดสินใจผิดนะครับที่ซื้ออองตวนกรีซมันน์มาร่วมทีมนะครับกรีซมันน์วัย 29 ปีนะครับไม่สามารถเล่นเข้าระบบกับบาร์เซโลนาได้นะครับซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็รู้ดีอยู่นะครับก็หลังจากนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับในเวลานี้นะครับตามสื่อต่างประเทศเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูกับข่าวเรื่องราวของกรีซมันน์ด้วยว่า สโมสรบาร์เซโลนานะครับกำลังจะขายอองตวนกรีซมันน์ออกไปนะครับแล้วก็มีรายละเอียดในเรื่องของการแลกตัวนักเตะกับหลากหลายสโมสรมากๆนะครับซึ่งหลายๆข่าวที่เราเสพข่าวตามที่ผมเล่าอยู่เนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูด้วยนะครับว่าอองตวนกรีซมันน์ยังคงเป็นนักเตะของบาร์เซโลนาอยู่นะครับค่าตัวในการย้ายทีมมาอยู่กับบาร์เซโลนานะครับ100 ล้านยูโรนะครับก็ตามนี้นะครับเดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวผมลืมเลยนะครับสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ ได้สนใจที่เซ็นสัญญากับอองตวนกรีซมันน์นะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะอาจจะมีการสลับกันนี้มาไหมอันนี้เกิดขึ้นได้นะครับก็รอลุ้นกันซัมเมอร์นี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจูดเบอริงแฮมนะครับจูดเบอริงแฮมคือใครนะครับก็อย่างที่เราทราบกันนะครับเป็นนักเตะของสโมสรเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับแล้วเขาเองก็ มีแววที่จะกลายเป็นยอดนักเตะในอนาคตนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงคนหนึ่งนะครับในเวลานี้เองเนี่ยโอกาสที่ Manchester United จะได้ตัวจูดเบลลิงแฮมเนี่ยมันก็น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับได้ยื่นข้อเสนอที่จูดเบลลิงแฮมเนี่ยอาจจะไม่ปฏิเสธนะครับก็ตามรายงานบอกนะครับว่ายูไนเต็ดอาจจะพลาดจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ตามนี้นะครับพลาดก็หาคนใหม่แค่นั้นนะครับ เรามาปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็เรื่องราวของ การขายนักเตะออกไปนะครับเราฟัง Manchester United สนใจกันทั่วสารทิศแล้ววันนี้นะครับสโมสร Manchester United ก็ยังยืนยันนะครับว่าในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับสโมสรจะขายเจสซี่ลินการ์ดและแอนเดสเปเรล่าออกไปในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับตามรายงานเอาเรื่องของผลงานเลยเจสซี่ลินการ์ดไม่โอเคแฟนบอลทราบอยู่แล้วนะครับว่าไม่โอเคส่วนตัวของแอนเดสเปเรล่าเนี่ยเหมือนนักเตะคนนี้จะไม่ค่อยพัฒนาขึ้นกว่าเดิมละนะครับนั่นก็หมายความว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนเนี่ยจะขายเนี่ยมีสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแจ็คกิลิสก็รอเสียบอยู่ซันโชด้วยนะครับเมดิสันด้วยเนี่ยครับนั่นก็หมายความว่าซัมเมอร์นี้เจสซี่ลินการ์ดต้องได้สโมสรใหม่ชัดเจนตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวการย้ายทีมของสโมสร Manchester United ในวันนี้นะครับก็วันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็เดินทางนะครับเดินทางมาวันนี้ก็ต้องจัดข่าวให้ก่อนเนาะวิวเอาแบบเดิมไปก่อนนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับเอาประมาณนี้เนาะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับเรื่องราวของเฟร็ดนะครับผมขออภัยจริงครับผม ลบคลิปออกไปเซ็งเลยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเฟร็ดจะไปอยู่ในคลิปของมาคัสแรดฟอร์ดนะครับก็พรีเมียร์ลีก29 นัดตัดของแรดฟอร์ดมาแบบเพียวๆเลยนะครับแล้วก็นักเตะอย่างแดนนี่เจมส์นะครับก็จะมาใส่ในคลิปนี้ด้วยเดี๋ยวผมจะพยายามทำให้นะครับส่วนข่าวสโมสรอื่นอย่างลิเวอร์พูลนะครับสเปอร์นะครับก็วันนี้ถ้ามีเวลาเดี๋ยวจัดให้ต่อเลยนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับก็บางทีมันก็ไม่สะดวกเรื่องของเวลาเนาะนะครับก็ตามนี้นะครับ ขอบคุณ ทรูวิชั่น นะครับสดที่นี่ที่เดียว ทรูวิชั่น นะครับสนใจสมัคร ทรูวิชั่น โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ